จริงๆที่เรามองเนี่ยถ้าในกรอบของทางด้าน 1.7% เนี่ยเรามองไว้ในกรอบ 10-20% นะครับ
ค่ะ
ที่มีความเป็นไปได้ว่าถ้า 10-20% เนี่ยไทยก็น่าจะเติบโตมีโอกาสที่จะเติบโตได้ 1.7% นะครับโดยที่สถานการณ์อื่นๆที่เป็นปัจจัยเสี่ยง หว่านล้อมอื่นๆเนี่ยเช่นการเมืองไทยมีเสถียรภาพแบบนี้ต้องมีเสถียรภาพแบบนี้นะครับก็อยู่ประมาณนี้แหละ1ถึง10-20% ครับ
ค่ะ ทีนี้ข่าวใหญ่เมื่อคืนที่ผ่านมาคือเวียดนามปิดดีลกับสหรัฐได้แล้วนะคะ เขาถูกเก็บภาษีในอัตราระดับ 20% สำหรับสินค้านำเข้า 40% สำหรับสินค้าส่งผ่าน อาจารย์ธนวัฒน์มองยังไงคะ ดีลของเวียดนามออกมาน่าจะมีผลกับไทยทางตรงและทางอ้อมอย่างไรคะอาจารย์คะ
คือจุดแรกก่อนนะครับก็ต้องดูว่าเวียดนามเนี่ยเจรจากับสหรัฐเนี่ยกี่รอบนะครับผมอาจจะไม่ได้ทราบข้อมูลแต่ว่ารู้ว่าเวียดนามกับสหรัฐเนี่ยเจรจามาระดับหนึ่งแล้วนะครับซึ่งก็คงจะน่าจะเป็นผลเหมือนกับไทยเหมือนกันเพราะว่าเราก็น่าจะส่งข้อมูลไปที่สหรัฐนะครับแล้วก็เราก็ไปเจรจากันในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นไปได้ว่าสหรัฐเองบอกว่าวันที่9กรกฎาคมเนี่ยจะไม่มีการขยายระยะเวลาของการยืดหยุ่นของภาษีตอบโต้ไทยก็น่าจะปิดดีลกับสหรัฐได้นะครับถ้าเจรจากันลงตัว แล้วก็ถ้าดูเวียดนามเป็นฐานเนี่ยต้องดูแต้มต่อระหว่างกันครับว่าเวียดนามให้อะไรและไทยจะให้อะไร ข้อสำคัญที่สุดที่เวียดนามนะครับให้สหรัฐก็คือ ไม่เก็บภาษีศุลกากรจากสหรัฐนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ไทยเองก็ อาจจะไม่ได้ให้สูงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราดูแบบภาพกลางๆเวียดนามนะครับถูก46
ค่ะ
reciprocal tariff แล้วก็ลดเหลือ20ก็คือเอาคิดง่ายๆคือเร็วๆคือหาร2นะครับหาร2ของไทยเนี่ยถูก36เนี่ยถ้าเราเจรจาดีลที่มีลักษณะใกล้เคียงเวียดนามเราก็น่าจะปิดหาร2ได้ก็คือเอาเท่าเวียดนามนะครับ ก็คือ 20% แต่ว่าถ้าเราดีลได้ดีเนี่ยก็อาจจะเป็น
ค่ะ
15% นะครับเพราะฉะนั้นก็มองในกรอบแบบในแง่กลางๆก่อนก็คือว่าโอกาสที่จะอยู่ในระดับ 20% เนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ที่ใกล้เคียงกับเวียดนามนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่าเงื่อนไขในการเจรจาที่ไทยจะไปคุยกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นดีลที่ดีเหมือนกับที่เวียดนามเขาเจรจาหรือไม่
ค่ะดีลของเวียดนามที่ฟรีภาษีนำเข้าให้กับสินค้าของสหรัฐเลยนะคะมุมมองของอาจารย์ธนวัฒน์นี่คือ best deal เลยหรือเปล่าคะที่เวียดนามทำได้
คือมันต้องแยกมุมอีกเหมือนกันนะครับคือมันอาจจะมีเรื่องที่เล่ามาในแวดวงภาคธุรกิจบอกว่าเวียดนามเองจะสั่งซื้อนะครับเครื่องบินนะครับกับสายการบินของเวียดนามเนี่ยสั่งซื้อจากสหรัฐ ซึ่งก็เป็นหลายลำนะครับเพราะตรงจุดนี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเงื่อนไขหรือแต้มต่อในการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐที่มีการล็อกจำนวนล็อกประเด็นไว้หรือไม่และเราก็ไม่ทราบเพราะสหรัฐก็ไม่ได้เปิดเผยว่าเวียดนามเนี่ยตกลงเนี่ยเขาจะซื้อสินค้าจากสหรัฐอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นรายละเอียดในการเจรจาซึ่งเราไม่เห็น
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเวียดนามประกาศมาปั๊บเนี่ยมันก็แสดงว่า เวียดนามน่าจะเป็นประเทศแรกๆที่สหรัฐประกาศนะครับและเป็นประเทศที่มีนักลงทุนสหรัฐลงทุนในเวียดนามเยอะเพราะฉะนั้นแต้มต่อของเวียดนามเนี่ยมีหลายประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจรจามานานนะฮะหรือว่าอาจจะมีการสั่งซื้อนะครับสินค้าล็อตใหญ่ๆจากสหรัฐนะครับและเขาลดภาษีเหลือศูนย์และที่สำคัญก็คือว่าบริษัทของสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่ไปตั้งการลงทุนที่เวียดนามเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแต้มต่อนี้มันเป็นแต้มต่อที่ทำให้เวียดนามเป็นประเทศแรกๆที่เจรจาและกับสหรัฐสำเร็จเพราะฉะนั้นไทยก็น่าจะอยู่ในเงื่อนไขที่อาจจะพอสำเร็จเพียงว่าตอนนี้อัตราภาษีเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในกรอบของ
ค่ะ
15 ถึง 25% เนี่ยไทยก็น่าจะแข่งขันในเวทีตลาดสหรัฐได้ระดับหนึ่งครับ
แต่ถ้าในกรณีที่เลวร้ายนะคะเราเจอภาษีที่อาจจะได้รับการลดลงมาจากเดิม 36% แต่ถ้าภาษีสูงกว่าเวียดนามมีผลกระทบกับภาคของการส่งออกมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ก็คงจะมีผลระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าสินค้าของเวียดนามเองเนี่ยก็เป็นสินค้าที่อยู่ในหมวดใกล้เคียงกับที่ไทยส่งออกไปนะครับก็คงจะมีผลกระทบเพียงแต่ว่าไม่ใช่ว่าไทยเวลาเราเจอสถานการณ์ที่ภาษี อยู่ในการแข่งขันกับเวียดนามเท่านั้นแต่มันก็ต้องดูประเทศอื่นๆนะครับที่เราในแต่ละหมวดสินค้าเนี่ยเราอาจจะเป็น มีคู่แข่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ถ้าท้ายสุดก็ต้องมานั่งดูว่าพอ 25% ปั๊บเนี่ยนะครับสินค้าไทยเนี่ยถ้าแพงขึ้นนะครับคือถ้ามากกว่า 20 เนี่ยสินค้าไทยแพงขึ้นเนี่ยแพงขึ้นแล้วเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยสามารถลดต้นทุนกำหนดราคาที่ต่ำลงเพื่อให้เมื่อรวมภาษีแล้วเนี่ยสินค้าราคาใกล้เคียงกับจุดเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องคิดนะครับและที่สำคัญก็คือเวลาภาคธุรกิจบางส่วนก็อาจจะบอกว่าสินค้าของไทยบางทีเนี่ยเป็นที่นิยมของสหรัฐ
ค่ะ
ถ้าเรามีภาษีถูกเก็บใกล้เคียงประเทศคู่แข่งเนี่ยมันยังพอประคองสถานการณ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องตามตัวเลขนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะเราก็คาดหวังว่าในเมื่อเวียดนามได้ดีล 20% เนี่ยนะครับเวียดนามเองไม่เคยถูกพูดถึงนะครับในเวทีสาธารณะเท่าไหร่นักถ้าเรามาดูที่สกอตต์เบเซนต์เนี่ยรัฐมนตรีคลังเนี่ยพูดในเวทีที่ซาอุเขาบอกว่า
ค่ะ
ประเทศที่มีเงื่อนไขส่งมาดีๆเนี่ย หนึ่งในนั้นคือประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่าทีระหว่างสหรัฐกับไทยอาจจะมีท่าทีในเชิงบวกนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็มองในเชิงบวกไว้ก่อนว่าไทยอาจจะได้ภาษีที่ใกล้เคียงกับเวียดนามครับ
ค่ะ ค่ะเรายังมีความหวังนะคะรอลุ้นคืนนี้ 3 ทุ่มค่ะอาจารย์คะแต่ของเราเป็นรอบแรกเท่านั้นนะคะอาจารย์คะ
ครับใช่ครับก็ต้องนั่งดูครับแต่ว่าท้ายสุดยังไงรอบแรกเนี่ยก็เจรจาต้องปิดรอบให้ได้ครับเพราะว่าท้ายสุดก็คือเลยกว่าวันที่9ไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะกลับมาเจรจาอะไรเขาได้เขาจะขึ้นภาษีกับเราเลยเพราะนั้นก็ต้องเจรจารอบเดียวปิดดีลหมดแล้วผมคิดว่าเราจะไม่เห็นประเทศอื่นนะครับที่ตอนนี้มีเงื่อนไขที่ได้จากสหรัฐมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เวียดนามเป็นประเทศที่สหรัฐอเมริกาประกาศเป็นประเทศกลุ่มแรกๆขนาดญี่ปุ่นยังเจรจาไม่เสร็จเลยฮะเพราะนั้นก็ไทยก็คงจะต้องเจรจาแล้วคงจะได้ผลทันทีนะฮะหวังว่าทีมเจรจาจะได้ผลทันทีครับ
ค่ะ ค่ะคือถ้าในกรณีที่ สหรัฐนะคะเขาเห็นดีลอย่างที่เวียดนามให้มาแล้วนะคะภาษี 0% นะคะเกิดเราจะต้องถูกกดดันให้เปิดตลาดเสรีขนาดนั้นบ้างภาษี 0% ระหว่างเรากับสหรัฐ 1 มันเป็นไปได้ไหม 2 มันกระทบมากน้อยแค่ไหนคะถ้าเราจะต้องทำขนาดนั้น
คือข้อแรกก่อนนะครับคือทฤษฎีการเจรจาต่อรองเนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมี เรียกตัวเลขในกระเป๋าตุนไว้อยู่แล้ว นะครับทีมเจรจาเนี่ยจะได้รับมอบหมายขอบเขตในการเจรจา นะครับซึ่งแน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาเองเป็นประเทศอันดับต้นๆของโลกที่เก่งทางด้านการเจรจาต่อรองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยเองก็คงจะต้องมีแต้มต่อละเขาก็คงจะเอาให้มากที่สุดนะว่า
ค่ะ
เขาคงจะกดดันให้ไทยเนี่ยเหมือนเวียดนามนะเพราะเขาประกาศเวียดนามไปเนี่ยว่าเวียดนามลดภาษีเหลือศูนย์เนี่ยเขาบอกว่าไทยลดภาษีเหลือศูนย์ทั้งหมดได้ไหม ซึ่งทางไทยก็อาจจะบอกว่าบางอย่างลดได้บางอย่างลดไม่ได้นะครับหรือว่าสิ่งที่เราเคยกำหนดว่าห้ามนำเข้านะครับหมูเราก็อาจจะเปิดอะไรแบบนี้ได้เพื่อประโยชน์ของเกษตรกรสหรัฐเราอาจจะนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะซึ่งสหรัฐมีคุณภาพดีเรื่องแบบนี้มันก็ต้องไปนั่งดูว่าสิ่งที่เวลาเราเปิดการเจรจาเขาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเมืองของเขา
อืม ค่ะ
เพราะว่าพรรคเดโมแครตเนี่ยก็จะครองเสียงนะครับในรัฐที่มีเกษตรกรรมสูงเหมือนกันแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแต่ละคนจะมีข้อมูลในกระเป๋าแล้วครับ
อืม
แต่ว่าประเด็นที่สำคัญคือการลดภาษีเหลือศูนย์เนี่ย เราเองเนี่ยลดทั้งหมดเนี่ยภายใต้กรอบของอาเซียนบวก6นะครับหรือว่าอาเซบ แต่ว่าสหรัฐเองเนี่ยถ้าเราไปเจรจาลดภาษีเหลือศูนย์เนี่ยมันเป็นการลดทุกรายการเนี่ยมันกลายเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศหรือเปล่าแม้ว่าไม่ใช่ FTA นะครับแต่ว่าถ้าเราจะไปทำ FTA กับใครเนี่ยมันจะต้องขอสภาตามกรอบกฎหมายเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราลดเหลือศูนย์ทุกรายการเนี่ย
ค่ะ
ดีลเนี้ยผมว่ามันก็ไม่ง่ายนะเพราะว่ามันกลายเป็นว่าการเจรจาที่ลดไปเต็มที่แบบนี้เหมือนกับเสรีสินค้าทั้งหมดเนี่ยมันเข้าข่ายที่ต้องปรึกษาสภาหรือไม่อันนี้เรื่องนี้ผมอาจจะไม่ทราบรายละเอียดนะครับแต่ว่าแต้มต่อของเราเนี่ยในการมีเนี่ยคือคุยได้เท่าไหร่ผมว่าเราคงจะ ก็ให้เขาได้มากที่สุดเท่าที่เรารับได้นะฮะแต่ว่าถ้าจะเปิดทุกรายการ 0% เนี่ยผมในมุมมองความเห็นส่วนตัวนะก็ไม่น่าจะเปิดประเด็นนั้นนะครับ
ค่ะ 0%แบบมีเงื่อนไขอย่างที่อาจารย์พูดได้ใช่ไหมคะ
ก็มีเงื่อนไขก็พูดลำบากครับคือตอนนี้มันมี2อย่างที่หนึ่งก็คือตัวเลขการเจรจาเราเห็นคนอื่นทำเราก็อยากทำนะแต่มันมีตัวเลขบางตัวเลขที่มันเป็นในเชิงกฎหมายไหมคือสมมติว่าจะทำ
ค่ะ
FTA เนี่ยก็หมายว่าข้อตกลงทางการค้าเสรีคือ 0% มันให้เข้าเสรีเลยนะฮะ
อืม
เราไม่เคยทำกรณีนี้กับประเทศไหนเลย
ค่ะ
ภายใต้บริบทของการเป็นทวิภาคี
ค่ะ
เราจะทำนะครับในแง่ของการที่เป็นทวิภาคีถ้ามีการเจรจานะครับข้อตกลงทางการค้าเสรีหรือว่าพหุภาคีนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเขาบอกไปทำอะไรมาเนี่ยมันต้องผ่านสภา นะครับ
ค่ะได้ข้อมูลชัดเจนมากๆนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของการเจรจาการค้านี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับส่วนที่เป็นปัจจัยที่จะมีผลกับเศรษฐกิจเรานะคะยังมีเรื่องของการเมืองภายในยังมีเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศเราเองด้วยนะคะจากประมาณการในช่วงของ ครึ่งปีหลังจากนี้นะคะอาจารย์คะ ความเสี่ยงหรือว่าสิ่งที่ทางหอการค้าจับตาที่อาจจะเป็น headwind ของเศรษฐกิจไทยมีเรื่องอะไรบ้างคะอาจารย์นอกจากเจรจาการค้า
ก็ที่สำคัญถ้าเราไล่หลักๆตอนนี้นะครับก็อันดับหนึ่งคงหนีไม่พ้นเรื่องการเมืองนะฮะ คือสงครามการค้าเป็นอะไรที่ถ้าถามผมเนี่ยมันก็คงเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับและอันดับสองต่อมานะครับก็คือเรื่องของการเมือง ซึ่งการเมืองก็มีหลายมิตินะครับก็คือ เอาแบบเบาสุดก็คือการที่ มีการ ที่รัฐบาลยังคงดำรงอยู่นายกชื่อแพทองธารก็มีรักษาการไปแบบนี้นะครับและถ้าศาลตัดสินว่า สามารถอยู่ในตำแหน่งต่อได้อันนี้ก็คงเป็นอะไรที่ทำให้การเมืองนะครับก็อยู่นิ่งๆแต่การประท้วงนอกสภาก็จะเกิดนะครับแต่ว่าระยะเวลาที่ดำรงอยู่เนี่ยอาจจะประมาณเดือน2เดือน3เดือนซึ่งอาจจะทำให้เกิดการ อนุมัติงบประมาณปี69ตามกรอบเดือนกันยายนและท้ายสุดนายกแพทองธารก็บอกว่าจะอยู่ถึงนะครับในตอนงบประมาณแผ่นดินผ่าน
ค่ะ
และจะเป็นลาออกหรือยุบสภาก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มัน safe หมดสำหรับเศรษฐกิจเพราะว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่3เนี่ยจะถูกขับเคลื่อนโดยนโยบายของรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเพราะฉะนั้นงบประมาณ 1.57 แสนล้านก็เป็นคนคิดเองนะครับ เรียกว่าตั้งโครงการต่างๆเองเพราะฉะนั้นก็เคลื่อนไปได้เต็มที่นะครับ2เนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนตัวนายกนะครับก็เป็นภาพที่แกนนำของรัฐบาลหรือพรรคร่วมรัฐบาลยังเป็นกลุ่มเดิมนะเปลี่ยนตัวนายกก็ต้องมานั่งดูว่าและใครจะเป็นนายกนะครับคนที่เป็นนายกเนี่ยจะเคลื่อนระบบเศรษฐกิจภายใต้กรอบนโยบายเดิมหรือไม่ซึ่งก็อาจจะเคลื่อนใกล้เคียงเดิมเพราะฉะนั้นงบประมาณนะครับแผ่นดินก็น่าจะผ่าน นะครับตามวาระกันยายนและก็การเคลื่อนเศรษฐกิจใน Q3 ก็สามารถดำเนินการได้ Q4 ไตรมาสที่ 4 ปีนี้รัฐบาลก็ใช้งบประมาณแผ่นดินปี 69 ทันทีทันใดเศรษฐกิจก็จะมีความปลอดภัยในแง่ของการที่ไม่ทรุดตัวลงนะครับแต่ถ้าตอนนี้มีการยุบสภานะครับก่อนงบประมาณผ่าน นะครับมันก็จะทำให้รัฐบาลรักษาการเนี่ยเกิดขึ้นและรัฐบาลจะทำอะไรมากไม่ได้การคิดนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆอะไรต่างๆจะไม่เกิดขึ้นใน Q3 นะครับและต่อมาคืองบประมาณแผ่นดินจะไม่ผ่านสภาตามกรอบปกติกันยายนทำให้งบประมาณแผ่นดินเนี่ยอาจจะล่าช้าไป 6-9 เดือนนะครับซึ่งก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยขาดแรงกระตุ้นที่โดดเด่นใน Q3 และแรงกระตุ้นเศรษฐกิจใน Q4 ก็จะหดหายไปเพราะว่างบประมาณแผ่นดินปี 69 ใช้ไม่ได้ต้องใช้งบประมาณปี 68 ไปพลางก่อน เพราะฉะนั้นผมว่าไอ้ความเสี่ยงที่สำคัญก็คือเรื่องการเมืองครับ
ค่ะ
ที่เหลือคือว่านักท่องเที่ยวจีนจะกลับมาไหมนะครับภาวะความคุกรุ่นของภูมิรัฐศาสตร์จะมีอีกไหมนะครับจะมีภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือไม่อันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะไม่ได้มีน้ำหนักสูงครับ
ค่ะ worst case ที่เป็นความเสี่ยงทางการเมืองสูงสุดในมุมมองของหอการค้าคืออะไรคะอาจารย์คะยุบสภากฎหมายไม่ผ่านกฎหมายงบประมาณไม่ผ่าน
ใช่ครับคือความเสี่ยงทางการเมืองที่มีต่อเศรษฐกิจในตอนนี้ถ้าถามว่าในเชิงเศรษฐกิจก็คงประมาณนี้นะครับเราไม่ได้คิดถึงเงื่อนไขอื่นมากไปกว่านี้นะฮะซึ่งเป็นเงื่อนไขอื่นที่เราคิดว่ามีความเป็นไปได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่อยู่
ค่ะ ค่ะ
ในกรอบซึ่งก็มีความเป็นไปได้ไม่มากก็คือเรื่องของงบประมาณเพราะว่าผมว่าพรรคการเมืองก็รู้ดีนะครับด้วยหลักทางการเมืองก็คือการยุบสภาครั้งนี้แล้วลงไปเลือกตั้งใหม่เนี่ย พรรคร่วมรัฐบาลเองอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะครับขณะเดียวกันเองเนี่ยถ้ายุบสภามันก็มีผลต่อทางด้านการพิจารณางบประมาณซึ่งมันก็มีผลต่อทางด้านเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการยุบสภาก็มีแต่ว่า น่าจะไม่ถูกเลือกเป็นลำดับแรกนะครับแต่เหตุผลอื่นก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ปัจจัยเสี่ยงการเมืองที่
ค่ะ
สูงที่สุดและมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจที่สุดตอนนี้ก็ต้องมองเรื่องของการยุบสภาครับ
ค่ะถ้ายุบสภาถ้ากฎหมายงบประมาณไม่ผ่านได้ตามเวลาเนี่ยผลกับเศรษฐกิจมันมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์ถ้าประเมินเป็นตัวเลข
เราคงเอาหลักง่ายๆนะครับหลักง่ายๆก่อนคือว่าเอาประสบการณ์ตรงก่อนนะ ตอนสมัยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับตอนที่พลเอกประยุทธ์ยงใจยุทธเนี่ย ยุบสภาในเดือนเมษายน นะครับงบประมาณนะครับก็จะถูก ลงในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยคือผ่านแล้วลงในราชกิจจานุเบกษาก็คือปลายเดือนเมษายน ปี68นะครับยุบปี67เมษายน67ดังนั้นเนี่ยงบประมาณแผ่นดินจะไม่ถูกใช้ไป1ปีนะครับ
ค่ะ
การที่งบประมาณแผ่นดินเนี่ยไม่ถูกใช้ไป1ปีเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจที่เคยถูกคาดหวังว่าจะโดดเด่นเนี่ยนะครับ มันก็ซึมตัวลงเพราะว่าปี2518เนี่ยทุกคนก็หวังว่าเศรษฐกิจไทยจะโตได้ประมาณ 3% 3.2% แต่เศรษฐกิจไทยปิดจบที่ 2.5% นะครับและความเสี่ยงในปีนั้นมีกรณีเดียวคือการสู้รบของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันก็ไม่ได้แพงขึ้นมากมายนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วงบประมาณแผ่นดินเนี่ย งบลงทุนเนี่ยจะไม่สามารถถูกใช้ได้เลยต้องเป็นงบลงทุนที่ ผูกพันกับปีงบประมาณก่อน ดังนั้นเนี่ยวงเงินของงบลงทุนเนี่ยอาจจะถูกใช้น้อยลงนะครับในช่วง6เดือนถึง9เดือนเนี่ยก็อาจจะประมาณ 300,000 ถึง 500,000 ล้านบาท นะครับซึ่งอาจจะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยขยายตัวต่ำกว่าเดิมเนี่ยได้ 0.5 ถึง 1% อันนี้คือกรอบนะครับในการมองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนเรื่องของภาคการส่งออกนะคะเห็นทางกรรมการร่วมเอกชน3สถาบันหรือว่ากกร.นะคะค่อนข้างกังวลใจว่า ส่งออกจะมีความเสี่ยงที่จะไม่โตเลยนะคะหรือว่าครึ่งปีหลังจะติดลบด้วยซ้ำมุมมองของหอการค้าเป็นไปได้ไหมคะส่งออกติดลบครึ่งปีหลัง
ก็เป็นไปได้หมดทุกกรณีนะครับคือเราต้องบอกว่ากรณีนี้ในการพูดคุยกันก่อนที่จะมี ข้อมูลของภาษีตอบโต้ที่สหรัฐคิดจากไทย นะครับ เราก็สามารถที่จะจินตนาการและก็มองได้ทุกประเด็นนะครับ
ค่ะ
เรามองก่อนว่า5เดือนแรกเนี่ยนะครับตัวของการส่งออกเนี่ยอยู่ที่ขยายตัว 11% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ขยายตัว จะอยู่ในระดับต่ำ0หรือว่า 1% เนี่ยนั่นหมายความว่าการส่งออกของไทยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยควรจะติดลบประมาณ8ถึง10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นซึ่งดูสถานการณ์เนี่ยมันก็ต้องดูว่ามันจะเกิดการติดลบได้ยังไงก็คือทั้งโลกเจอ
ค่ะ
reciprocal tariff นะครับ แล้วก็ท้ายสุดหรือไทยเจอหนักมากขณะที่คนอื่นเขาเจอเบานะครับเช่นไทยเจอเต็มแม็กเลย36คนอื่นอาจจะเจอประมาณ 15-20% ตรงเนี้ยไทยก็จะมีความเสี่ยงนะครับ จุดต่อมาเนี่ยผมคิดว่าในการประชุมของกรรมการร่วม3ฝ่ายเอกชนเนี่ยก็จะมีสภาผู้ขนส่งสินค้าทางเรืออยู่ในนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสภาผู้ขนส่งสินค้าทางเรือก็คงจะประเมินแล้วล่ะว่าท้ายสุดส่งออกเนี่ยมันไม่เด่นนะครับ ทางมหาลัยแห่งค้าไทยเองเนี่ยเวลาเราคิดเราก็จะไปถามนะครับบริษัทผู้ขนส่งสินค้าทางเรือ
ค่ะ
ก็เจอตัวเลขว่าส่งออกเนี่ยไม่เด่นจริงๆนะครับ แต่ว่าสัญญาณของการฟื้นไม่ชัดไม่มีแต่สัญญาณของการซึมลึกเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ปรากฏชัดนะครับเพราะมหาลัยแห่งค้าไทยเองก็ยังมองว่าโอกาสที่ส่งออกเนี่ยมันขึ้นอยู่ตามเงื่อนไขนะก็น่าจะขยายตัวประมาณ 0-2% ครับปีนี้นะครับ
ค่ะ ส่วน มุมของทางการลงทุนในภาคเอกชนนะคะ ทางหอการค้าไทย มองติดลบนะคะหมายถึงว่าทางมหาวิทยาลัยหอการค้ามองติดลบ 1.2% ตรงนี้มาจากอะไรคะที่ถึงขั้นติดลบ 1.2 เลยค่ะอาจารย์
ก็คือจุดแรกนะครับหนึ่งเนี่ยเอกชนตอนนี้เนี่ย บางคนก็อยากลงทุนนะครับ แต่ว่าไม่มีเงินให้ลงทุน ก็คือแบงก์ไม่ปล่อยสินเชื่อนะครับ การขยายตัวของสินเชื่อของไทยเนี่ยก็คือขยายตัวติดลบอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนอยากใช้จ่ายอยากลงทุนแต่แบงก์ไม่ปล่อยสินเชื่อ นะครับเพราะว่าติดเงื่อนไข NPL สูงมีความกังวลว่าต้องตั้งสำรองนะครับก็เป็นเหตุผลต่างๆนานานะครับแม้ว่าดอกเบี้ยถูกลดลงไปประมาณ3ครั้ง 0.75% อันนี้คือกรณีที่1นะครับ
อืม
กรณีที่2เนี่ย เนื่องจากความเชื่อมั่นของ ภาคธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นที่ธนาคารประเทศไทยทำหรือที่หอการค้าไทยทำนะครับก็คือความเชื่อมั่นดัชนีความเชื่อมั่นหอการค้าไทยแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นของภาคอุตสาหกรรมนะครับที่ทำโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ความเชื่อมั่นเนี่ยปรับตัวในขาลงและอยู่ในแดนที่เรียกว่า ไม่คึกคักนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเอกชนก็ไม่มีอารมณ์ในการลงทุนแล้วฮะเพราะลงทุนไปก็ไม่รู้ว่าหนึ่งนโยบายของรัฐจะเปลี่ยนไหมนะครับตอบคำถามง่ายๆก่อนนะก็คือ รัฐบาลในช่วงปลายปีนี้นายกรัฐมนตรีชื่ออะไร นะครับและพรรคไหนเป็นแกนนำ อันนี้ ผมว่าไม่มีใครสามารถที่จะการันตีได้เลยว่า
อืม
พรรคอะไรและใครคือนายกและนโยบายเศรษฐกิจเขาจะเป็นไงท่าทีของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเมืองจะเป็นอย่างไรก็เลยทำให้เอกชน wait and see นะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นนั่นคงเป็นเหตุผลหลักๆนะครับที่ทำให้การประเมินว่าการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยจะไม่คึกคักครับ
ค่ะ ส่วนจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทางมหการค้าประเมิน 36 ล้านคนสร้างรายได้ 1.69 ล้านบาทนะคะ ส่วนนี้อาจารย์ธนวัฒน์มองว่าเรื่องตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงไปในช่วงของครึ่งปีแรกเนี่ยนะมันจะดีขึ้นเหรอคะอาจารย์ 36 ล้านคนนี่ปัจจัยอะไรคะอาจารย์คะ
คือเราต้องบอกก่อนว่าครึ่งปีแรกเนี่ยมันอยู่ที่16ล้านคนนะครับ ที่เราเห็นตัวเลขที่ปิดมาแล้วก็แถลงโดยกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเพราะนั้นพอ16ล้านคนเนี่ยการกลับมาที่20ล้านคนเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าสถานการณ์เนี่ยมันคลายตัวและดีขึ้นนะครับโลกกลับมา
ค่ะ
ทำ reciprocal tariff กันไม่มากเกินไป ซึ่งผมคิดว่าสหรัฐเองเนี่ยตั้งใจแบบนั้นแหละ เพราะว่าสหรัฐเองก็ไม่ได้มีแรงกดดันกับประเทศชั้นนำ ของโลกนี้สูงนัก หลังๆท่าทีระหว่างสหรัฐกับจีนก็ชื่นมื่นมากขึ้นนะครับ ท่าทีของการเจรจานะครับกับประเทศต่างๆเนี่ยก็คงจะไม่มีแรงกดดันหนัก ดังนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าโลกจะมีสถานการณ์ที่คลายตัวลง แล้วก็มีสัญญาณของการที่ขยายตัวแบบนิ่งๆอ่อนๆในช่วงของครึ่งปีหลัง ขณะเดียวกันเองเนี่ยนะครับเราก็หวังว่าการเมืองไทยเนี่ยน่าจะคลายตัวได้ อันนี้ก็เป็นสมมติฐานที่เราคิดไว้เบื้องต้นก่อนนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็คาดว่าสถานการณ์ของดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นดอกเบี้ยขาลง
ค่ะ
สงครามที่จบลงเนี่ยราคาน้ำมันจะถูกลงนะครับ มาตรการกระตุ้นของรัฐเนี่ยน่าจะ ได้ผลระดับหนึ่งนะครับ ทั้งการกระตุกในเรื่องของการคนไทยเที่ยวคนละครึ่ง การที่กระทรวงท่องเที่ยวการท่องเที่ยวประเทศไทยก็น่าจะไปทำการตลาดในประเทศจีนและประเทศต่างๆ หวังว่าจะทำได้ดีขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 20 ล้านคนในช่วง 6 เดือนหลังเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะ
อืม
เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มหาลัยแห่งค้าไทยประเมินคือ 35 ถึง 37 ล้านคนนะครับ ก็คือเราคาดหวังว่าไตรมาสที่ 4 เนี่ยถ้าสถานการณ์มันคลายเนี่ยนักท่องเที่ยวอาจจะเข้ามาเดือนละประมาณ 3.3 ล้านคนนะครับ ซึ่งก็อาจจะตกอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
10 ล้านคนนะครับ แล้วก็ในช่วงของเดือนนะครับกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยนักท่องเที่ยวอาจจะเข้ามา 2 ล้านกว่าถึง 3 ล้านเนี่ยมันก็เป็นเป้าหมายในเชิงของการลุ้นนะครับ ว่าเราอาจจะได้นักท่องเที่ยว 36 ล้านคนได้นะครับ ซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่ท้าทายนะครับ เพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวไทยเนี่ยติดลบ 4.5% นะครับ
ค่ะ
และก็นักท่องเที่ยวปีที่แล้วเนี่ย 35.5 ล้านคน ดังนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังว่ามันคือเป้าหมายที่รัฐบาลต้องวิ่งเข้าไปชนนะฮะ
อืม
มันก็เลยมองกรอบไว้ก่อนว่าก็เป็นเป้าหมายที่ท้าทายนะฮะ 35 ถึง 37 ล้านคน ก็เลยมองค่ากลางไว้ที่ 36 นะครับ
ค่ะท้ายที่สุดนะคะอาจารย์ครับมีข้อเสนอแนะทางนโยบายนะคะในช่วงของครึ่งปีหลังกับทางฝั่งของนโยบายเศรษฐกิจทั้งหมดนะคะการเงินการคลังและนโยบายอื่นที่เราจะเดินหน้าเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ค่ะอาจารย์
ก็ชัดที่สุดอันที่หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องเบิกจ่ายงบประมาณนะครับอันนี้ก็ชัดนะครับ 1.57 แสนล้านเนี่ยก็คือหวังว่าประมูลจัดซื้อจัดจ้างจะเร็ว นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนเม็ดเงินเข้าสู่เศรษฐกิจไทยไตรมาส 3เนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ย 75% นะครับ เราก็คิดอย่างนั้นนะครับ ว่าถ้าทำได้จะดีเพราะว่า 75% จาก 1.57 แสนล้านบาทเนี่ยนะครับ มันก็จะตกนะครับอยู่ที่ประมาณแสนล้านนะครับ ซึ่งแสนล้านก็คืองบที่ถูกการันตีไว้เนี่ย4ด้านหลักที่รัฐบาลเกริ่นไว้ก่อนคือ 1.15 แสนล้านบาทนะครับ แล้วก็หวังว่างบประมาณต่างๆที่รัฐบาลจะใช้ทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะถูกเคลื่อน อันนี้คืออันที่1 อันที่2เนี่ยก็หวังว่านะครับทางประเทศไทยกระทรวงการคลังน่าจะประสานกันเพราะสำคัญมากในเรื่องของการที่จะทำให้การปล่อยสินเชื่อของภาคธนาคาร และโดยเฉพาะยิ่งสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเนี่ยสามารถพยุง SME แล้วก็เชื่อมโยงกับระบบเศรษฐกิจได้นะครับ
ค่ะ
นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายก็พึงกระทำต่อไปนะครับ ซึ่งเราก็ต้องตามดูเพราะว่ากนง.ก็เพิ่งตรึงดอกเบี้ยไว้นะครับดอกเบี้ยนโยบาย แต่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็บอกว่าทิศทางดอกเบี้ยอาจจะลดลงอีกประมาณ 0.5% ของสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นของไทยเนี่ยมหาลัยการค้าไทยก็ประเมินไว้อยู่แล้วนะครับว่าก็น่าจะลดดอกเบี้ย2ครั้งนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับแต่เดียวกันอันที่3ก็คงจะเป็นเรื่องที่การที่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับและตัวรัฐวิสาหกิจเนี่ย ถ้าหน่วยงานของรัฐโดยรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและก็กระทรวงการคลังเนี่ยประสานให้หน่วยงานในกำกับเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเร่งการเบิกจ่ายเข้าไปลงทุนในพื้นที่ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ นะอันที่4ก็คงจะเป็นเรื่องของการที่ทำตลาดท่องเที่ยวนะครับในระยะเวลา 3-6 เดือนเนี่ยก็เป็นภาระหน้าที่สำคัญของททท.และกระทรวงท่องเที่ยวในการที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเนี่ยกลับมาโดดเด่นให้ได้นะครับแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวจีนและนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยกลับมานะครับอันนี้คงเป็นสิ่งหลักๆ